ฟังลำเพลินละมันสะเบิดหัวใจฟังลำเพลินละมันสะเบิดหัวใจฟังลำเพลินละมันสะเบิดหัวใจ ฟังลำเพลินละมันสะเบิด
สายล่า
หัวใจ
ข่าวหมอลำ ครับสวัสดีครับ มาพบกับสายล่าอีสานใต้พูดคุยข่าวหมอลำอีกเช่นเคยนะครับ สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทั้งชาวไทยและฝั่งสปป.ลาวและผู้ที่อยู่ต่างประเทศทั่วโลกทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ สายล่า จะขอเท้าฟาร์ม ไปเมื่อ ต้นปีที่แล้วปีหกหก ที่ตอนนั้นเป็นกระแสที่โด่งดัง และฮือฮามากเกี่ยวกับ อีหลาน้อยของเรา อุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพง ตอนที่ไป ร้องรำถวายอยู่ที่ศาลแม่ฮันนี่ ครับ สายล่าเคยทำข่าวเคยพูดพูดคุยข่าวเรื่องนี้ไปแล้วแต่มันเป็นนานแล้ว เมื่อต้นปีที่แล้ว ก็วันนี้จะขอกลับมาพูดใหม่อีกครั้งเพราะว่าสิ่งแปลกๆมีให้เห็นอยู่เรื่อย และที่สำคัญ เมื่อเร็วๆนี้ ตอนที่ไปเล่นอยู่ที่ หนองบุญมาก นครราชสีมา มีอะไรแปลกๆชวนให้คิด แล้วก็ เมื่อวานนี้ ช่วงที่คุณแม่สุภาพ เข้าไปหาเข้าไปเยี่ยม ไปดู เขาจัดเตรียมงาน ไปกินข้าว แม่สุภาพก็ได้มีเวลาขึ้นไป เข้าไปในบ้านไปในตัวบ้าน แล้วก็ขึ้นไปถ่ายถ่ายทำ คลิปตามภาษาของสไตล์ของคุณแม่สุภาพ คุณแม่สุภาพขึ้นไปกับพระเอกอังเปา ครับเรื่องนี้เดี๋ยวเอาไว้ไปไปชม คลิป ช่วงที่ คุณแม่สุภาพ ให้สัมภาษณ์กับช่อง พยุทธ แต่ สายล่าจะมาพูดเกี่ยวกับสิ่งที่แปลกๆสำหรับที่อยู่ในตัวของอีหลา ครับ ก่อนจะไปรับฟังรับชมก็ เช่นเคยครับ กด subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้สายล่าด้วยนะครับ <coughs> และการฟังการชม ก็ควรใช้วิจารณญาณด้วยนะครับ คนไหนเชื่อก็เชื่อคนไหนไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรครับ ของวันนี้ อยู่ที่ตัวอยู่ที่ใจ ครับแต่ส่วนสายล่าเชื่อ พันเปอร์เซ็นต์ <laughs> ครับ มาเข้าเรื่องกันเลย ก็ ช่วงที่ไปเล่นอยู่หนองบุญมาก ก่อนถึงโชคชัยถ้าไปทางหนองกี่จากบ้านสายล่าไปนี่ ประมาณหกสิบกว่ากิโล ก็เป็นอะไรที่น่าแปลก หลวงปู่สุข พระเกจิชื่อดังของนครราชสีมา แห่งวัดหนองบุญมาก ท่านไม่รู้จักท่าน ท่านไม่เคยเห็น แต่ลูกศิษย์ลูกหา คุยกัน ท่านนั่งหลับตา แล้วก็นิมิต เสร็จแล้วก็ถามลูกศิษย์ลูกหาว่า สาวน้อยคือใคร อายุเท่าไหร่ อยากเห็น อยากพบอยากเห็น ลูกศิษย์ลูกหาก็เอารูปให้ดูอยู่ในโทรศัพท์ เสร็จแล้ว หลวงปู่ ก็บอกกับลูกศิษย์ บอกว่าอยากเห็น นี่แหละครับ มันเป็นอะไรที่ ระดับพระเกจิดัง ยังต้องอยากเจอ และที่สำคัญนะครับ หลวงปู่ จะเป็นพระที่ไม่ สนใจ ไม่สนใจอะไรง่ายๆลูกศิษย์ลูกหานี่ระดับนายพลนายพัน ถึงเวลา ถึงเวลานัดถ้าไม่มา ท่านเดินหนีเลย เข้าห้อง จำวัด เรียกเท่าไหร่ท่านก็ไม่ท่านก็ไม่เปิดไม่เปิดไฟไม่เปิดประตูเพราะว่าถือว่าเป็นการผิดนัด เป็น เป็นอะไรที่คือเคร่งครัด แต่สำหรับอุ๋งอิ๋ง ท่านมารอ ท่านมารอ พระอายุแปดสิบแปดปี มาปูเสื่อ เพื่อจะรอรับ อีหล่าอุ๋งอิ๋งของเรา นี่แหละครับเป็นอะไรที่แปลก รอแล้วสี่โมงก็ไม่มาห้าโมงแล้วก็ไม่มา ห้าโมงกว่าจน จะมืดมืดค่ำๆหน่อย ท่านเข้ากุฏิเลยปิดไฟ จำวัด พอสักพักอีหล่าเข้ามา ลูกศิษย์ไปบอกว่าอุ๋งอิ๋งมาแล้ว ท่านเปิดไฟเลยรีบมาเลยนี่แหละครับมันแปลกไหมขนาดระดับนายพลนายพันนี่มาหาถ้าเลยเวลาไม่ใช่เวลาที่นัดกัน ท่านไม่สนใจเลย แต่อุ๋งอิ๋งมาปุ๊บ พอลูกศิษย์ไปเรียกท่านเปิดไฟเลย เปิดไฟ แล้วก็ลงมาหา ได้พูดคุยกัน ท่านบอกว่า มา แบบนี้ ไม่มีเวลาคุย มารอบหน้า ขอเวลาสักชั่วโมงสองชั่วโมงจะได้คุยกันรู้เรื่อง นี่แหละครับ มันเป็นการสื่อสาร หลวงปู่นี่ นั่ง เขาเรียกนั่งนิมิต เขารู้ว่าอุ๋งอิ๋งไม่ธรรมดา หลวงปู่เลยบอกว่ามารอบหน้า ขอเวลาด้วยจะได้คุยกันรู้เรื่องนี่แหละครับ เป็นความความมหัศจรรย์ ระดับพระเกจิ คนไหนลูกศิษย์ลูกหาถ้ามาผิดนัด ไม่ได้เจอท่านแน่นอน แต่สำหรับอุ๋งอิ๋ง ต้องออกมานี่มันเป็นอะไรที่น่าอึ้ง ครับและหลายๆเวทีเป็นเพราะอะไร เป็นเพราะอะไรแฟนคลับ เอฟ ซี รุ่น รุ่นคุณป้าคุณยายคุณตา ทำไมถึงอยากเห็น มันมีอะไรดึงดูดมีมีพลังงานอะไรดึงดูดมีแม่เหล็กหรือยานวิเศษหรืออะไร ไปที่ไหนเป็นเหมือนกันหมดทุกที่ คืออยากต้องมา อยากต้องการเห็นอยากใกล้ชิดอยากสัมผัส นี่แหละครับมันเป็นอะไรที่ทุกคนยังหาคำตอบไม่ได้ สุดยอด แต่สายล่า เมื่อช่วงก่อนที่ จะไปเล่นอยู่ที่วิเชียรบุรี ไม่ใช่ไปเล่นอยู่ที่ เพชรบูรณ์ อยู่ที่หล่มสัก ตอนที่น้องจะบินไปกรุงเทพไป ไปไลฟ์สดขายผลิตภัณฑ์ น้องได้อาบน้ำ แต่งหน้าแต่งตาเอง ช่วงที่น้องออกยืนมาเดินหน้าบ้าน ตอนนั้นสายล่าก็ดู ดูคลิปของพี่หมอนอิง บังเอิญสายล่าไปดูปุ๊บ เห็น เห็นหน้าน้อง คือมันเป็นอะไรที่สายล่าอยากแคปรูปนี้ พอแคปเสร็จปุ๊บ ปี๊ดขึ้นมาเลย สะกิด สะกิดสะกิดใจสายล่าสายล่าดูแล้วใช่ นี่ใช่เลย อันนี้ในความคิดสายล่านะครับนี่ครับรูปนี้สายล่าขึ้นให้ดูครับรูปนี้เป็นรูป ที่สายล่าว่าใช่ ใช่อะไรเหรอครับ สายล่ามองแล้วว่าเหมือน รูปหน้าแม่ฮันนี่ อันนี้เดี๋ยวสายล่าจะขึ้นขึ้นรูปให้ดูเปรียบเทียบ นี่แหละครับเป็นอะไรที่ อันนี้ในสายตาสายล่านะ สายล่าเชื่อแบบนั้น ว่าใช่ สายล่าดูดูตลอดครับ ดูรูปรูปนี้ตลอดเอามาเพ่งใส่กัน รูปร่างเขาโครงหน้า ใกล้เคียงกัน และที่สำคัญ ช่วงแม่ฮันนี่ประสบอุบัติเหตุ ก็ได้ข้อมูลมาว่า ข้อมือข้อมือ ข้อมือข้างซ้ายและนิ้วมือ ของแม่ฮันนี่หัก มันก็เลยเป็นอะไรที่สายล่าเลยเลยคิด คิดว่า ใช่ แม่ฮันนี่ ต้องกลับชาติมาเกิด อันนี้มันอยู่อยู่ที่ความความเชื่อส่วนส่วนบุคคลนะครับใครไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรแต่สายล่าเชื่อแบบนั้น สายล่าจะมาวิเคราะห์จับจับมาใส่กันดู มันก็ใช่ แล้ว มีอะไรที่ เหมือนเหมือนกันหลายๆอย่าง และปรากฏการณ์ที่ เหมือนช่วงที่น้องไปร้องเพลงถวายเสียงให้แม่นี่ ร้องเพลงอยู่ก็ร้องไห้ นี่ก็เป็นเป็นการสื่อสื่อสารชนิดหนึ่ง และช่วง ช่วงขึ้นขึ้นเวที ที่น้องมาอยู่วงใหม่ๆ ทางแฟนคลับ เอฟ ซี ก็ได้เอาเอาชุด เป็นชุดของ เขาเรียกว่า เขาเรียกอะไรของ เป็นผ้าเป็นผ้าเป็นผ้าถุงกับกับเสื้อเสื้อแค่กระบอก เป็นชุดไทย พอน้องใส่แต่งตัวปุ๊บ ก็มีปรากฏการณ์แปลกๆที่น้องร้องไห้ ขึ้นไปร้องบนเวทีก็ยังร้องไห้อยู่ แต่ตอนร้อง ร้องร้องแบบสบายๆแต่ตอนที่ช่วงที่จะขึ้นไปรอ ร้องห่มร้องไห้ตลอด ร้องเพลงเสร็จลงมาจากห้าง ก็ร้องไห้ นี่แหละครับที่มันเป็นตำนานที่เขาเรียกว่าตำนานชุดดำที่ช่วงที่น้องมาอยู่ใหม่ๆมันเป็นอะไรที่ ที่ยังทุกคนยังยังงงแล้วก็ต้องทึ่ง บางคนเชื่อก็เชื่อบางคนไม่เชื่อก็ไม่เชื่อ ไม่เป็นไร สิ่งที่อยู่ในในตัวน้องคือเรียกว่าสิ่งมหัศจรรย์ สายล่าเชื่อร้อยไม่ร้อยหรอกพันเลย เดี๋ยวไปรับชมรับฟังของแม่สุภาพ ที่พูดคุยอยู่ในช่องประยุทธ์ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
เอาไหม เพราะว่าหยังว่าที่ดีใจมื้อวานนี่คุณย่าไปถ่ายคลิป มาฮอดแล้วก็มากินข้าวปุ้น กินข้าวปุ้นแล้วก็ขึ้นขึ้นไปถ่ายขึ้นไปถ่ายเทิงบ้านเขา บัดนี้ เว้าเนาะเว้าก็เว้าบ่แม่นเว้านิทานเดะ มันจะมีอะไรแบบ เหมือนเหมือนเป็นจริงไม่เป็นจริงอะ ขึ้นไปแล้วมันชั้นที่แรกไม่เป็นไรชั้นที่สองขึ้นไปแล้วขนหัวลุก
ว้าย คือว่าจั่งซั้นแม่แม่จั่งซั้นแหล้ว
ขนหัวลุก ขนหัวลุก ขนหัว
แม่เว้าก็เลยสิลุกนำเดะบัดนี้
ขนหัวลุกนำตีนนำมือหัว หัวลุกซู่อีหลีเลยเดะบ่แม่นเว้าพื้นบ่แม่นเว้าบ่แม่นเว้าอุปโลกน์เดะ
อืม มันเว้าโพดเออ
บ่แม่นอุปโลกน์เดะบัดนี้ขึ้นไปก็เลยไปเบิ่งว่าหม้องหั้นเขากำลัง built in เขากำลังอ่านู่นนี่นั่นบัดนี้ก็มันก็เป็นเรือนหลังใหญ่ขึ้นไปแล้วมันบ่แม่นเรือนมันเป็นคฤหาสน์ คฤหาสน์ธรรมดาแม่น้อยความแม่น้อยเลาเว้าเนาะเลาว่าอ่าราคานี่ประมาณสอง สองล้านแปด เนาะที่แรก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 สองล้านแปดเอาไปเอามาเดี๋ยวนี้มันบ่แม่นสองล้านแปดดอก มันสิเป็นสามล้านสี่ล้านห้าล้านก็ว่าไป เพราะว่า จักหน่อย built-in อิหยังอิหยังเรียบร้อยแล้วก็เฟอร์นิจอกเฟอร์นิเจอร์ก็สิมีแต่เกรด เอ เดะบ่แม่นว่าที่เกรดร้อยสองร้อยสิเอามาเข้าบ้านเดะ ระดับนั้นเขาต้องเกรด เอ อยู่แล้ว เพราะว่าเขาก็ต้องสั่งของเข้าบ้านสิเบิดบ่แม่นน้อยล้าน ตีไปซะห้าล้านหกล้านก็ว่าไปเจ็ดล้านแปดล้านก็ว่าไปแล้วแต่เขาสิสั่ง
พออยู่นี่วันบ่ได้ไปบ่
แม่น
เอา
บ่ได้ไปเดะ
บัดนี้ก็ไปถ่าย
ย่างไปเนาะก็บ่ย่างแหล้วแม่น้อย
ถ่ายบัดนี้ เอฟ ซี ก็มาผู้นั้นจักหน่อยก็ว่าเออมาแต่ทางอุดรจักหน่อยก็ว่ามาแต่ทางอั่นอ่ากรุงเทพจักหน่อยก็ว่ามาทางเชียงใหม่จักหน่อยเพิ่นว่ามาแต่ทางอั่นสุหลอกสุรินทร์หลายหม้อง
หลายหม้องหลายบ่อน
สะออน บัดนี้ก็อั่นแม่นอิหยังล่ะห้อยละย่าอยู่นั่นพวงละสีม่วงก็เป็นพวงละแสนก็มี
เอาพ่อใหญ่ ห้าโมงแลงพวกเจ้าสิคุยตลกเดี๋ยวเจ้าสิไปยามใด
พวงละแสนก็มี
พวงละแสนก็มีสีม่วง
เดี๋ยวกับสักสี่โมง
แล้วก็แบงค์แบงค์แดงแดงแบงค์
หลายอยู่
อย่างแดงแดง
สีเทาเทาเทาๆอิหยังมีหมดล่ะ พวงละแสนสองแสนพวงละหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นมีหมด
หลายเลยคือว่าสามโมงกว่าแล้ว
อืม
ข้อยก็สะออนว่าโอ๊ยว่าซั้นดอกเกิดมาเฒ่าปานนี้ก็ยังบ่เห็นบ่เคยพ้อ
แม่บ่เคยเห็นจั่งซี้แม่นบ่
บ่เคยพ้อ เคยเห็นอยู่อันอันที่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดเป็นพวงให้นักร้องนักหยังนั่นแต่ว่าเราบ่เคยเห็นที่ว่ามีผู้นี้ผู้เดียว ว่าแต่มาฮอดเขาเจ้าก็เอามาให้เราก็เก็บเอาเก็บเอาเก็บเอานี่มีผู้เดียว
แบบนี้ว่าติ
สะออนย่าก็เลยโอ๊ยดีใจนำอีหล่ามันเป็นบุญวาสนาเขา ถือว่าบุญวาสนาเพิ่นส่งลงมาเกิด ลงมาให้เฮ็ดแนวนี้แล้วก็ให้มาเก็บเอาเงินเอาหยัง มาอัดเก็บเอาอย่างมันมามันคักกว่าดอกเห็ด
ว้าย
โพดอี